เซอร์ไพรส์เปิดตัวคู่รักใหม่อินเลิฟนอกจอ ควงแขนสวีทริมทะเลมุ้งมิ้ง เกิดรักต่างวัยอีกคู่สำหรับความรักครั้งใหม่ของเว่ยต้าซวิน นักแสดงและพิธีกรรายการวาไรตี้ชื่อดังวัย สามสิบสาม ปี กับฉินหลาน นักแสดงหญิงจีนวัย สี่สิบสี่ ปี หลังทั้งคู่ได้ทำงานร่วมกันในซีรีส์ ดอกเตอร์ถัง ยอดหมอพิชิตหัวใจ สองพันยี่สิบสอง และเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นคู่รัก โดยล่าสุดมีการเผยแพร่ภาพ เว่ยต้าซวิน และฉินหลาน เปิดตัวออกสื่อไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างเปิดเผย ทั้งเดินจูงมือควงแขนกลับที่พักโรงแรมเดียวกันอีกด้วย